ดังต่อไปนี้ค่ะ รางวัลชนะเลิศเด็กหญิงฉัตรช่อฟ้ากุลบุตรโรงเรียนวัดหนองตับเต่าค่ะ รางวัลชนะเลิศในครั้งนี้นะคะ ท่านผอ.ให้เกียรติมารับโล่ด้วยตัวเอง เรียบร้อยนะคะค่ะ รองชนะเลิศอันดับสอง เด็กหญิงสัสิยาวันรัตนแพทย์โรงเรียนมารีวิทย์สัตหีบค่ะ อันดับสองนะคะ มารีวิทย์สัตหีบของเราก็นำโดยกลุ่มพละนะคะเอาขอโทษค่ะนักศิลปะ ครั้งที่ หกสิบเอ็ด ซึ่งมีการจัดขึ้นณประเทศไทย แล้วก็ทางสโมสรไลออนเองนะคะก็มี จดหมายเชิญเนาะมาถึงโรงเรียนมารีวิทย์สัตหีบของเราค่ะว่าให้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ซึ่งก็ เมื่อมีการเข้าร่วมเสร็จแล้วนะคะทางสโมสรเองก็อยากจะขอบคุณทางโรงเรียนด้วยที่มีการสนับสนุนให้เรียนเชิญท่านผอ.อมรรัตน์ค่ะ คุณครูใหญ่ของเรานะคะก็เป็นตัวแทนในการรับมอบเกียรติบัตรนะคะหรือเป็นโล่ประกาศเกียรติคุณ มากนะคะเราก็เลย ขอคัดแค่สามสิบคนเพื่อที่จะให้ ให้ให้ไปร่วมกับกิจกรรมได้โดยที่ สามารถไปรับไปส่งได้ง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับนักเรียนเรียบร้อยนะคะ
我们是小妞，小妞，对，来自马里威学校。我们叫，我叫林婉儿。来看看海龟。
总监啊，你不站啊，你站在那边干嘛？
在这边。是的。
สาวเดิน
ท่านใดขึ้นทางอาคารสีแดงด้านขวามือของทุกท่านได้เลยนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเชิญพี่อิงไว้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านผอคณะครูและก็
So young.
ก็ดีใจนะคะที่ทำให้เด็กๆได้มีประสบประสบการณ์จริงนอกห้องเรียนนะก็ถ้าโอกาสหน้ามีกิจกรรมดีๆอย่างนี้อีกทางสโมสรก็จะเรียนเชิญคณะครูแล้วก็เชิญเด็กๆเข้ามาร่วมกิจกรรมอีกนะลูก
大家好，我叫阿丽莎。大家好，我叫许飞。大家好，我叫刘瓦尔。
แล้วก็ทางโรงเรียนมารีวิทย์สัตหีบเองนะคะ ในนามของคณะผู้บริหารในนามของคุณครูและนักเรียน ก็ต้องขอขอบคุณถึงสโมสรไลออนได้รับโอกาสดีๆแบบนี้อีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ